Amazing Thailand มาก ๆ ค่ะ ตุ๊กตุ๊กไทยสร้างชื่อเสีย ย้ำว่าชื่อเสียนะคะ ไม่ใช่ชื่อเสียง เมื่อเพจ Facebook อีซ้อขยี้ข่าว สาม ค่ะ ได้โพสต์ข้อความระบุว่านักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น เรียกรถตุ๊กตุ๊กจากอโศกไปธนิยะสีลม แต่กลับโดนเรียกค่ารถคนละพันห้ามากัน สี่ คนฟาดไปเลยค่ะ หกพัน ช่ำๆระยะทางเพียงแค่ ห้า กิโลกว่าๆเท่านั้นนะคะ ถ้าเดินทางช่วงกลางวันเนี่ยใช้เวลาเฉลี่ยก็ประมาณสัก สิบเก้า นาทีเท่านั้นเอง ค่ารถมันก็ไม่น่าจะแพงขนาดนี้ใช่ไหมคะ ต้องบอกว่าสื่อญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยนะคะ ลงเรื่องนี้กันแบบดังกระฉ่อนเลยค่ะ พร้อมกับระบุต่อด้วยนะคะว่าเห็นหน้าคนขับชัดเจนขนาดนี้ ขนส่งคงจะหาตัวได้ไม่ยากนะจ๊ะ และหลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปค่ะ หลายคนก็บอกว่า โอ้โห ไม่น่ารักเลยอ่ะ บางคนก็บอกว่าตำรวจจับเธอ แบบนี้ไม่ควรจะเอาไว้ บางคนก็บอกว่า โอ้โห รับมา หกพัน เสียค่าปรับแค่ สองพัน ยังเหลือกำไร และเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ มาคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะคะ